แกะกล่องพัสดุ ep สิบเจ็ด จะเป็นอะไรนั้นมาดูกันเลยค่ะ ก่อนรับชมคลิปนี้ อย่าลืม กดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันอีกแล้วนะคะ นี่แล้วก็มีพัสดุ ep สิบเจ็ด มาแล้วนะคะนี่ เป็นถุงนะคะ โอเคแล้วก็มาแกะกันดีกว่า โอ้โห แกะตรงนี้ดิ โอ้โห แกะยากง่ายมาก พูดผิดพูดถูกมาแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยแค่เห็นไหมแค่แกะพัสดุมันก็จะไหลออกมาแล้ว โอ้โห นี่ เอาถุงวางไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ นี่โอ้ มันคือสายแจ็ค สามจุดห้า ค่ะไอ้ยา หัวยาวมากเลย นี่ เป็นสายแจ็ค สามจุดห้า โอเคนะคะทุกคนก็จะมีประมาณนี้นะคะ พัสดุวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ มาสั้นๆง่ายๆนะคะทุกคนโอเคค่ะ วันนี้ก็ลาไปก่อนจบไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ